โอ้ย พี่น้องเอ้ย วันนี้ได้กินแกงเห็ดเผาะ สั่งของมาพี่น้องเอ้ย ผักหวาน เสียหมด ชะอม ผักหวาน ใบมะกรูด ยอดผักกูดพี่น้อง ดู อันนี้เหลือนี่พี่น้องเอ้ย อันไหนที่ว่ามันไม่นี่ฉันก็แกะออกมา ดูพี่น้อง เสียดายของเด้พี่น้องเอ้ย เหลือเห็ดเผาะก็เลยรีบแกงซะพี่น้อง กลัวมันเสีย มาเด้อพี่น้อง มาสวดด้วยกันจ้านี่ มา มาพี่น้องจ้า อุ้ย สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า เหลือแค่นี้แหละพี่น้อง สั่งของมา ฉันเสียดาย ฉันก็เลยเด็ดไอ้ยอดที่มันยังไอ้นี่อยู่น่ะ ก็เลยเด็ดเอาไว้ ได้แกงแค่นี้แหละพี่น้อง สั่งของหมดไป 60 กว่าปอนด์ แค่ได้ชิมรสก็พอนะพี่น้อง ฉันน่ะ กินกับข้าวสวยพี่น้องจ๋า นี่จ้ะ หิวข้าวหลายหลายได้วันนี้ รอกินแกงผักหวานนี่แหละพี่น้อง รอกินก็ได้แค่นี้แหละเนี่ย วันนี้ ไม่ใช่เรารีบแกงเพราะอะไรพี่น้อง กลัวเห็ดเสีย ขนาดผักยังเน่าเลยพี่น้อง นี่จ้ะ แกงเห็ดเผาะ ผักหวานที่เหลือแต่ยอดนิดนึง ก็เลยแกะมารวมใส่กันพี่น้อง ก็เลยนี่แหละ ได้มื้อหนึ่ง เสียดายเนาะพี่น้องเนาะ ของมันมาไกล หากินก็ยาก ได้กินนิดเดียวก็เอาพี่น้อง แกงใส่ทุกอย่างเลยพี่น้องเอ้ย ที่มันพอที่จะแกะแกงได้น่ะ ใส่รวมเลย มะเขือพวง ชะอม ยอดมันฉันก็เด็ดเอาแต่ที่ไหนที่พอใช้ได้พี่น้อง ก็ได้แกงหนึ่งอยู่พี่น้อง พอแก้อยากอยู่ ถ้าไม่แกงเดี๋ยวมันก็เสียเนาะ ขนาดเราส่งมาตั้งหลายวันพี่น้องคิดดูเถอะ ขนาดผักยังเน่าหมดเลย ผักหวานนี่ก็เก็บเอาแต่ว่า อันยอดที่ว่ามันยังไม่เสียพี่น้อง ฉันดึงออกมาแล้วก็สลัดสลัดออก เอาแต่ใบที่มันไม่เสีย ความอยากของคนเนาะ <laughs> ทำไงได้เนาะพี่น้องเนาะ การส่งมันล่าช้า เราก็ต้องสงสารคนส่งด้วย เขาก็อยากให้เองกินของสดแหละพี่น้อง แต่ทีนี้มันล่าช้า แต่ก็ยังอร่อยอยู่พี่น้องจ๋า มากินกับกันพี่น้อง นานๆ ได้กินทีพี่น้องเอ้ย ฉันเนี่ย พอใช้ได้อยู่พี่น้อง <laughs> เห็ดเผาะน่ะไม่เสียหรอกพี่น้อง เพราะว่าเขาต้มมาแล้วเนาะ ใส่ถุงมามันก็ไม่เสียหรอก แต่ยัง พวกผักหวาน พวกไอ้ชะอมอย่างงี้น่ะ มันเป็นสดเนาะ เอามามันจะเหลือนี่พี่น้อง อากาศก็ร้อนปานนี้ หิวข้าวก็หิวพี่น้องเอ้ย <laughs> รอกินแกงผักหวาน อร่อยพี่น้อง นานๆ ได้กินทีอร่อย ลูกใหญ่ๆ พี่น้อง เห็ดเผาะ สุดยอดเลยพี่น้อง แซ่บหลาย ยังไงคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะพี่น้องจ๋า ยังไงก็ช่วยกดซับสไครบ์ กดไลค์ให้ดาเด้อ ฝากเนื้อฝากตัวดาพี่น้องจ๋า ยังไงก็อย่าลืมเด้อ ติดตามต่อไป จะทำอะไรให้อีกก็มาค่อยว่ากันพี่น้องเนาะ